น้ำสระตัวนี้เราใช้เป็น submerse นะผมในการดูดน้ำสระ เพื่อจะส่งขึ้นที่สูงขึ้นแท้ง แล้วก็ไปเติมที่บนแท้ง พอน้ำเต็มลูกลอยก็สั่งตัดการทำงานน้ำก็หยุดไหล นี่ครับรดต้นไม้ เราอยากจะเปิดใช้งานตอนกลางคืน หรือว่าตอนช่วงที่ไม่มีแดด แล้วก็สามารถเปิดจากแท้งน้ำลงมาอัดได้เลยนะผม ถ้าเป็นสายหยดก็จะได้เยอะหลายหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินรับชมทั่วๆสวน
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับคันพี่น้องฮักการเกษตร พี่น้องก็คือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมบอกผมแน่ว่า รับชมจากจังหวัดใดน้ำก็คือปัจจัยหลักในการเฮ็ดการเกษตร อีกหนึ่งทางเลือกในการหาแหล่งน้ำก็คือการเจาะน้ำบาดาล การติดตั้งระบบโซล่าเซลล์มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับกูรูอีกท่านหนึ่งก็คือช่างน๊อตช่างน๊อตเพิ่นส่งคลิปมาจากอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งการเฮ็ดงานของเพิ่นว่าสิเป็นจังไดไปเบิ่งนำกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเหมือนเดิมกับน๊อตโซล่าเซลล์ครับผม สำหรับวันนี้ทางทีมงานเรามีโอกาสมาเจาะบ่อบาดาลพร้อมกับทำแทงน้ำแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลกับน้ำคลองน้ำสระ สำหรับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมพร้อมที่จะส่งงาน พา FC นะครับผมมาเยี่ยมชมสำหรับการทำงานของ แทงน้ำดันสปริงเกอร์ ตอนนี้ก็ test ระบบดูดน้ำบาดาลอยู่นะครับผม น้ำก็ไหลเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ่อนี้เราเจาะความลึกไปทั้งหมดด้วยกันประมาณ 30 เมตร เพราะว่าเป็นพื้นที่ น้ำตื้น นะครับ อยู่พื้นที่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร แล้วเราหย่อนปั๊มไปทั้งหมดด้วยกัน 6 เส้นก็คือ 24 เมตร ปั๊ม 2 แรง 1,500 วัตต์ ใช้แผง 4 แผง นี่ครับ แล้วก็ น้ำสระตัวนี้เราใช้เป็น submerse นะผมในการดูดน้ำสระ เพื่อจะส่งขึ้นที่สูงขึ้นแท้ง แล้วก็ไปเติมที่บนแท้ง พอน้ำเต็มลูกลอยก็สั่งตัด การทำงาน น้ำก็หยุดไหล แล้วก็สลับมาใช้ น้ำบาดาล นี่ครับ ตอนนี้เราใช้น้ำบาดาลอยู่ ถือว่าไหลดีนะผมลักษณะของบ่อใหม่ นะครับ น้ำยังไม่ค่อยใส แต่ก็โอเคนะผมบ่อนี้ นะครับใกล้จะใสแล้ว ตอนนี้เราก็ test ระบบประมาณ 2 ชั่วโมง น้ำไหลต่อเนื่องไม่ขาด ก็ถือว่าผ่านนะผม ดูดจากบ่อบาดาลเพื่อจะ เติมสระลดกรดลดด่างของน้ำแล้วก็ดูดจากสระไปใช้งาน นะครับ สำหรับตัวโครงแท้งตัวนี้จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมนะผมอย่างดี ความสูงอยู่ที่ 4 เมตร รวมหลังคาเป็น 6 เมตร ส่วนตัวถังตัวนี้จะจุน้ำได้ 3,000 ลิตร ส่วนแผงโซล่าเซลล์จะอยู่ด้านบนถังนะครับผม เพื่อเป็นร่มเป็นเงาให้กับถัง นี่ครับ ตัวแท้งนี่แข็งแรงมากนะผม แล้วก็รากฐานมั่นคง พร้อมกับตอหม้อนะครับตอหม้อใหญ่ๆเลย ส่วนบอลวาล์วตัวนี้ก็เป็นน้ำลง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือบอลวาล์วน้ำขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกล่องชุด control นะครับผม นี่ครับ ใช้ กล่อง control 2กล่องก็คือ น้ำบาดาลและน้ำสระเวลาเราจะใช้งานแล้วก็สลับการใช้งานด้วยเบรกเกอร์ลังเต่า นี่ครับตัวนี้ปั๊มบาดาลทำงานอยู่ เดี๋ยวผมจะมาลอง เปิด ตัวแทงน้ำนี่ครับตัวแทงน้ำตัวนี้เราเปิดน้ำลงอยู่ แล้วเราก็ ส่งนะครับผม ส่งน้ำดัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะผม ตัวนี้สปริงเกอร์ทำงานอยู่ถือว่าแรงมาก มาด้านนี้ครับผมตอนนี้กำลัง test สปริงเกอร์ ใช้แรงอัดด้วยแทงน้ำนะผม นี่ครับแรงโน้มถ่วงธรรมชาติ ไม่ต้องใช้ปั๊มดันนะครับผม นี่ครับตอนนี้สปริงเกอร์ทำงานอยู่นะผม ตัวนี้ก็เป็นสปริงเกอร์นะผมค่อนข้างจะกินน้ำเยอะ นะครับกินน้ำเยอะถ้าเราอยากใช้ ให้ทั่วสวนเราก็ใช้เป็นสปริงเกอร์แบบมินิ นะครับเป็นสปริงเกอร์ฝอย นี่ครับฝั่งนี้ ถือว่าโอเคนะผมน้ำ แรงนะผม นี่ครับรดต้นไม้ เราอยากจะเปิดใช้งานตอนกลางคืนหรือว่าตอนช่วงที่ไม่มีแดด แล้วก็สามารถเปิดจากแท้งน้ำลงมาอัดได้เลยนะผม ถ้าเป็นสายหยดก็จะได้เยอะหลายหัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินรับชมทั่วๆสวน ตอนนี้ลูกค้านะผมได้ลงต้นไม้นะครับหลากหลายชนิด มีฝรั่งมี มะขามเทศต้นมะม่วง แล้วก็กล้วยนะผมหลักๆนี่ครับ นี่ครับ เราก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ ทั่วสวนเพื่อจะกระจายความชื้น ให้กับต้นไม้นะผม เราเปิดน้ำบาดาลนะผมมาพักไว้ ในคลองไส้ไก่ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้สปริงเกอร์นะผมทำงานอยู่ นี่ครับ ตอนนี้ก๊อกน้ำนะผมเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับด้านนี้ก็ไหลนะผมถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ นี่ครับสังเกตดูที่ดินนะครับผมตัวนี้ชื้น เป็น บริเวณที่น้ำนะครับสปริงเกอร์ไหลอยู่ นี่ครับผม ต้นมะม่วงนะครับ นี่ครับใช้พลังงานจากแท้งล้วนๆเลยไม่ใช้ปั๊มดันนะครับผม นี่ครับอีกฝั่ง ถือว่าหลายหัวนะครับผมเป็นร้อยหัวนะครับ นี่ครับ วันนี้พามารับชม การดันจากแท้งด้วยงานจริงเลยนะผมเพราะว่าลูกค้าเดินระบบน้ำหยดแล้วก็น้ำสปริงเกอร์ไว้ทั่วสวนแล้ว เราก็มาจ้ำแล้วก็ test ระบบให้ FC ได้เห็น นู่นครับ สำหรับ ท่านผู้ชมนะผมที่ ร้องขอมานะผมอยากจะรับชมรีวิว การดันของแท้งนี่ครับวันนี้พามารับชม ทั่วนะผมอยู่ปลายสวนก็ไหล นะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แล้วการบำรุงรักษานะผม ก็จะไม่มีนะครับเพราะว่า แทงน้ำนี่มันจะอยู่คงนานมากนะครับดีกว่าหอยโข่ง นี่ครับ ทำงานหมุนอยู่นะครับผมดินชื้นบริเวณ รอบต้นไม้ ตอนนี้คุณลุงนะผมเริ่มลงต้นไม้เพิ่มอีกนะครับผม <laughs> เพราะว่ามีน้ำมาใช้แล้วนะครับผม เนี่ยฟักทองลูกโตมากเลย ป๊าด <laughs> นี่ครับสวนน่าอยู่นะครับผม สวนภายในบ้าน นี่ครับลงต้นไม้ใหญ่แล้ว เป็นไงลุงครับ ทีนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้ว <laughs> สบายนะครับผม ครับมีทุกอย่าง นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือทางลูกค้านะผมที่ใช้บริการทีมงานของเราสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้เป็นยังไงครับผมเห็นน้ำ ไหลแล้วทีนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ยากเลย
ครับดีมากครับน้ำไหลดี
ครับน้ำไหลดีทั้ง บาดาลทั้งน้ำแท้ง
ครับดีมากนะครับ
ครับโครงสร้างก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับมาตรฐานแข็งแรงดีครับ
ครับ นี่ครับผม
จะได้ใช้ในหลายสิบปีอยู่ครับ
พิกัด
<laughs>
<laughs> พิกัดอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านไร่ครับบ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพนานิคมครับ
พันนานิคมนะผม
สกลนครเราเนี่ยครับ
ครับ วันนี้เราก็มา ทำให้นะผมก็โอเคนะผมสำหรับชุดนี้ ท่านใดที่สนใจนะผมที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็มาดูงานได้นะครับ ผมบ้านไร่ นี่ครับโครงแท้งสวยๆ พร้อมเจาะบาดาลพร้อมติดตั้งโซล่าเซลล์ครบชุดนะผมด้วยช่างคนเดียวกันนะครับ มีปัญหาก็โทรหาคนเดียวนะผมจบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบ่อบาดาลเป็น submerse เป็น แทงน้ำนะครับ ก็รับประกันนะผมหลังการติดตั้ง 2 ปีนะครับผม มีปัญหาโทรหาได้เลยนะผมมีทีมงานสวิตให้ตลอด 2 ปีนะครับผมหรือเลยจากนั้น เราก็มีหน่วยซ่อมบำรุงนะครับผมก็เสียค่าใช้จ่ายอุปกรณ์นะครับ ก็โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับผมดีมากติดต่อช่างน๊อตครับผมท่านได้สนใจครับติดต่อช่างน๊อตได้เลยครับ
นะครับผม <laughs> ครับ
บริการดีมาตรฐานเยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ท่านใดนะผมที่สนใจนะผมโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 0802794699 ร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะ